ยินดีต้อนรับเข้าสู่โปรแกรม ASSA วันนี้จะมาสอนการใช้งานเมนูดูบิลขาย ไปที่เซลล์ เลือกเมนูดูบิลขาย โดยในหน้านี้จะมีทั้งหมดด้วยกัน 3 ส่วน ส่วนแรก ตัวกรองการค้นหา ส่วนที่ 2 ตารางแสดงข้อมูล โดยในส่วนของตารางแสดงข้อมูลจะมีด้วยกัน 2 ตาราง ตารางแรก เป็นตารางแสดงข้อมูลใบขาย ตารางที่ 2 เป็นตารางแสดงข้อมูลสินค้าที่อยู่ในใบขายนั้นๆ และสามารถเลือกวิธีการดูข้อมูลได้ เช่นดูรายการสินค้า หรือว่าดูรายการชำระเงิน ส่วนที่ 3 เครื่องมือการใช้งาน มาที่ตัวกรองการค้นหา สามารถค้นหาจากข้อมูลลูกค้า เลขที่ใบขาย รูปแบบการขาย ประเภท สถานะของบิล สถานะของใบขาย วันที่เริ่มต้น วันที่สิ้นสุด หรือว่าข้อมูลพนักงาน สาขา และสามารถกดย่อแบบฟอร์ม เพื่อแสดงข้อมูลตัวกรองค้นหาเพิ่มเติมได้ เช่นชื่อสินค้า ชื่อยาสามัญ มาในส่วนของตารางแสดงข้อมูล เป็นการแสดงข้อมูลของใบขาย มีการแสดงข้อมูลสาขา เลขที่ใบ พนักงาน รหัสลูกค้า ชื่อของลูกค้า ราคาสุทธิของใบขาย หรือว่าประเภทการขาย โดยในการแสดงข้อมูลจะแบ่งเป็น2สี โดยสีขาวคือบิลที่มีการชำระเงินครบแล้ว ส่วนสีเหลืองคือบิลที่ยังชำระเงินไม่ครบ หรือว่ายังไม่ได้ชำระเงิน แล้วเมื่อเรากดข้อมูลจากตารางด้านบน ด้านล่างจะมีการแสดงข้อมูลของสินค้าที่อยู่ในใบขายนั้นๆ แล้วเมื่อเรากดดูรายการชำระเงิน จะเป็นการแสดงข้อมูลวิธีการชำระเงินของใบขายนั้น ว่ามีการชำระเงินแบบไหนไปบ้าง โดยในบิลนี้มีการชำระเงินที่เป็นเงินสด มาที่เครื่องมือการใช้งาน ปุ่มแรก คัดลอก เลือกข้อมูลในตารางที่ต้องการคัดลอก เมื่อกดคัดลอกบิลขายแล้ว จะมีการเปิดบิลขายใหม่อีกครั้ง โดยในบิลขายนั้นจะเป็นข้อมูลของสินค้าที่อยู่ในใบขายที่เรากดคัดลอกมา ใช้ในกรณีที่เป็นลูกค้าเดิม ซื้อสินค้าเหมือนเดิม เราสามารถใช้วิธีการคัดลอกการขายได้ กดดูข้อมูลที่มีการทำการขาย จะเห็นได้ว่าข้อมูลของสินค้าและข้อมูลทุกอย่างเป็นเหมือนกันหมด ต่อมา ปุ่มคิดเงิน เลือกข้อมูลในตารางที่ต้องการคิดเงิน เมื่อกดคิดเงินแล้วจะมีหน้าต่างรับเงินจากลูกค้าเด้งขึ้นมา จะมีการแสดงข้อมูลของลูกค้า แต้มสะสม จำนวนบิล รวมยอดทั้งหมด ยอดที่ชำระแล้ว และยอดค้างชำระ และยังมีให้เลือกวิธีการชำระเงินต่างๆ และตารางการแสดงข้อมูลรายการชำระเงิน ผมขอยกตัวอย่างเป็นการชำระเงินสด เมื่อกดแล้วจะมีหน้าต่างการชำระเงินเด้งขึ้นมา โดยของเงินสดจะมีให้เลือกวันที่ ยอดค้างชำระ และยอดที่ต้องการชำระ เมื่อกรอกข้อมูลเสร็จแล้วกดยืนยัน ในตารางรายการชำระเงินก็จะมีการแสดงข้อมูลวิธีการชำระเงินของเรา กรอกข้อมูลชำระเงินเสร็จแล้วกดบันทึก เพียงเท่านี้ก็เป็นการชำระเงินสำเร็จ ปุ่มต่อมา ยกเลิกการชำระเงิน เลือกบิลที่ต้องการยกเลิกการชำระเงิน ก็จะเป็นการยกเลิกการชำระเงินของบิลนั้นๆ ปุ่มต่อมา ปิดการใช้งาน เลือกข้อมูลบิลที่ต้องการปิดการใช้งาน โดยบิลที่เลือก ถ้าบิลไหนที่มีการชำระเงินครบแล้ว จะไม่สามารถกดปิดการใช้งานได้ เมื่อกดแล้วจะมีการให้ระบุเหตุผลที่ต้องการปิดการใช้งาน หรือจะไม่ระบุก็ได้ เพียงเท่านี้ก็เป็นการปิดการใช้งานสำเร็จ ถ้าหากต้องการดูบิลที่มีการปิดการใช้งาน ให้มาที่ช่องสถานะ เลือกเป็นดูเฉพาะที่ไม่ใช้แล้วหรือว่าดูทั้งหมด ก็จะเห็นบิลของเราที่มีการปิดการใช้งาน ปุ่มต่อมา ส่วนลดชำระเงิน เลือกข้อมูลในตารางที่ต้องการเพิ่มส่วนลดชำระเงิน เมื่อกดแล้วจะมีหน้าต่างเพิ่มส่วนลดชำระเงินเด้งขึ้นมา จะมีการแสดงข้อมูลเลขที่บิล คงค้างก่อนลด ประเภทส่วนลด ประเภทส่วนลดจะมีให้เลือก 2 อย่าง ก็คือเป็นเปอร์เซ็นต์และบาท กรอกส่วนลด วันที่หมดอายุของส่วนลด และมีการแสดงยอดค้างชำระหลังลดแล้ว ผมต้องการลดเป็นบาท เมื่อกรอกข้อมูลส่วนลดแล้ว ในช่องยอดค้างชำระจะมีการคำนวณข้อ เมื่อกรอกส่วนลดแล้ว ในช่องยอดค้างชำระจะมีการคำนวณข้อมูลให้ ในการเพิ่มส่วนลดชำระเงิน หากมีรายการส่วนลดก่อนหน้าที่ยังไม่ถูกใช้งาน ระบบจะทำการปิดการใช้งานส่วนลดก่อนหน้าให้โดยอัตโนมัติ และเรายังสามารถกดดูส่วนลดที่เราทำการเพิ่มได้ กดที่ปุ่มดูส่วนลด จะเป็นการแสดงข้อมูลส่วนลดชำระเงินที่เรามีการตั้งเอาไว้ก่อนแล้ว สามารถกดลบหรือว่ากดแก้ไขได้ กรอกข้อมูลส่วนลดชำระเงินเสร็จแล้วกดบันทึก เมื่อกดบันทึกแล้วจะเห็นได้ว่าส่วนลดก่อนหน้าถูกปิดการใช้งานให้โดยอัตโนมัติ โดยการใช้งานส่วนลดชำระเงินผมจะไว้สอนตอนท้าย มาที่ปุ่มต่อมา พิมพ์รูปแบบเต็ม เลือกข้อมูลในตารางที่ต้องการพิมพ์ เมื่อกดพิมพ์แล้วจะมีหน้าต่างให้เลือกข้อมูลการพิมพ์เด้งขึ้นมา ประเภทบิลเป็นใบกำกับภาษี หรือว่าใบเสร็จรับเงิน ประเภทบิลเป็นใบกำกับภาษี แบบฟอร์มเป็นใบกำกับภาษี เลือกรูปแบบการพิมพ์ และข้อมูลที่มีให้เลือกจะมีด้วยกัน 3 แท็บ แท็บแรก ข้อมูลผู้ขาย แท็บที่ 2 ข้อมูลลูกค้าลูกหนี้ แท็บที่ 3 ข้อมูลแสดงบนใบเสร็จ เลือกข้อมูลว่าท่านต้องการแสดงข้อมูลอะไรของสินค้าบ้าง เลือกข้อมูลทั้งหมดเสร็จแล้วกดพิมพ์ เมื่อกดพิมพ์แล้วจะเป็นการสร้างใบกำกับภาษีขึ้นมาสำหรับการพิมพ์ และในใบกำกับภาษี ในส่วนของด้านล่างขวา จะมีการสแกนรับส่วนลด 200 ที่เรามีการตั้งส่วนลดชำระเงินเอาไว้ ถ้าเราไม่มีการตั้งส่วนลดชำระเงิน QR code ตรงนี้จะไม่มีการแสดง ให้ทำการบันทึกรูป QR code นี้ไว้เพื่อใช้งานส่วนลดชำระเงิน ปุ่มต่อมา พิมพ์รูปแบบย่อ ถ้าใครที่มีการตั้งใบเสร็จแบบย่อไว้ จะเป็นการพิมพ์ข้อมูลให้ โดยการตั้งค่าข้อมูลใบเสร็จแบบย่อ ให้ไปที่ Data มาที่เมนูพิมพ์ฉลาก เลือกเมนูจัดการสลิปใบเสร็จสำหรับการตั้งค่าข้อมูลสลิปใบเสร็จแบบย่อ มาที่วิธีการใช้งานส่วนลดชำระเงิน เมื่อลูกค้ามีการสแกน QR Code จะมีการแสดงข้อมูลของผู้จัดจำหน่าย เลขที่บิล ชื่อลูกค้า มีการแสดงข้อมูลยอดบิล ยอดที่ชำระแล้ว และยอดคงค้าง จะมีการแสดงข้อมูลส่วนลดชำระที่ได้ตั้งเอาไว้ ยอดชำระหลังหักส่วนลด และมีการแสดงวันหมดอายุของส่วนลดชำระเงินนี้ กดชำระเงิน เมื่อกดชำระเงินแล้วจะมีหน้าต่างให้กรอกข้อมูลแจ้งชำระเงิน โดยการแจ้งชำระเงิน ให้แนบหลักฐานการชำระเงิน และยอดเงินที่ชำระ เมื่อกรอกข้อมูลและแนบหลักฐานเสร็จแล้วกดยืนยันการชำระเงิน เมื่อแจ้งชำระเงินสำเร็จ จะมีประวัติการแจ้งชำระขึ้นมาให้ดู สถานะจะเป็นการรอตรวจสอบ โดยสถานะที่ได้จะเป็นการรอตรวจสอบ เมื่อแจ้งชำระเงินสำเร็จ ก็จะขึ้นหน้าต่างประวัติการแจ้งชำระเงินให้เราดู สำหรับคลิปสอนการใช้งานเมนู ดูขายตามบิลก็ได้จบลงแล้ว ขอขอบคุณครับ